เท่าจนแก่บ่แปรผันใจ ชาติใดขออยู่เคียง
เฮ้เฮ้
ชาติใด ขออยู่เคียงครองคู่
ลองรู้
นอนรวมเรียง
นอนรวมเรียง
ขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง
ขอแค่เพียงไอ้เคียง
เดาแม่เดา
ขอแค่เพียงไอ้เคียงกับนาง
เฮ้เฮ้เฮ้ชะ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 
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด
แม่นปัว แม่นปัวผู้ใดอะอะอะ
มาถึกใจคักแท้แด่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 ให้อมน้ำแน่ได้
โอ้
บ่ทำใจบ่
เอา
เป็นไหวพระอยู่
ข้าเจ้าไว้ ข้าเจ้าไหวพาอยู่ให้อมน้ำแนว
ป้าหนาแม่เขาคือจึ่งเลยสุดอยู่นั่นน่ะ
กล่องดีไม่ใช่
กะกล้องเขาเนาะ
หน้าทงนอนของน้องแห่งจังแมนเธอ
นี่
แม่นอยู่ปล่อย
เหมือนพี่จินตลาเลย
ปล่อยน้ำปล่อยน้ำที่สุด
ปล่อยน้ำ
นั่นค่ะมันขายแบบแตงโมด้วยมัน
คือว่าขายอะไรเนี่ยคือว่าขายอะไรเนี่ยของแน่
จินตลาปะเนี่ยใช่ค่ะเหมือนจินตลาเลย
น้องข้าค่อยอยู่
อาจใจช้ำที่คำชะโนดได้ไหมเขาบอกว่าเหมือนจินตลามากอะ
ได้ค่ะ
ใจช่ำ
แม่จินแม่จิน
ฝากพักเปียก
ใครอยากฟังใจใครอยากฟังเพลงอะไรขอได้นะอาจใจช้ำที่คำชะโนด
เพิ่
ฝากพักเปียกไง
นว่าสิ
ลองได้ลองได้เอา
ลองมาใส่ไม้เหรอเนาะ
ใจช้ำที่คำชะโนด จินตลาพูนลาบ
ลองมาใส่ไม้
รอดูนะว่าเสียงเหมือนหรือเปล่าเอามาเร็วเหมยขอใจช้ำคำชะโนดหนึ่งผลงานเพลง
อันเพิ่นไหว้พระอยู่นะ
ลองสดลองสด
ได้
ลองสดหรือพวกเรือ
มันก็บ่ม่วนเนาะ
<laughs>
บ่หยังดอก
พระ
คำชะโนดเกาะสวรรค์